มาดูข้อต่อไปครับ ข้อนี้เขาบอกว่าการทดลองของบอย ได้กราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนถุงทรายกับส่วนกลับของ ปริมาตรอากาศในกระบอกสูบเนี่ยหรือหนึ่งส่วน V เนี่ยครับดังรูป ซึ่งรูปอยู่ข้างหลังนะ ถ้าพื้นที่หน้าตัดของกระบอกเป็นสามคูณสิบกำลังลบสี่ตารางเซนติเมตร และถุงทราย ถุงละ ห้า นิวตัน และน้ำหนักลูกสูบและแป้นรวมกันเนี่ยครับเป็นสี่นิวตัน เขาบอกว่า ให้หาความดันบรรยากาศ อ่า เดี๋ยวดูกราฟก่อนครับ อ่า รูปของกราฟเป็นแบบนี้ โอเค จะเห็นได้ว่ากราฟเนี่ยครับเป็นกราฟ จำนวนถุงทราย กับ หนึ่งส่วน V ใช่ไหม ซึ่งเป็นกราฟที่ได้จากการ ทดลอง กฎของ บอยใช่ป่ะครับ ซึ่ง จำได้ไหมที่ต้องที่ต้องจำได้เลยคือถ้าเจอกราฟนี้เมื่อไหร่เนี่ย อ่า ระยะตัวเนี้ยครับ คือระยะที่เกิดจาก ความดันของ อะไร ความดันของ บรรยากาศรวมกับบวกกับความดันของแป้นไม้ ใช่ป่ะ อ่า จึงทำให้เกิดกราฟนี้ขึ้นมาได้ โอเคนะ อ่า แสดงว่าถ้ามันตัดที่ลบเจ็ดเนี่ยครับ แสดงว่าความดันของถุงทรายเจ็ดถุง ความดันของ P คือความดันนะ ความดันถุงทราย เจ็ดถุง ต้องเทียบเท่ากับอะไรครับ ต้องเทียบเท่ากับความดันบรรยากาศ รวมกับความดันของแป้นไม้นั่นเอง อ่า โดยโจทย์เขากำหนดว่าอะไรครับ โจทย์เขากำหนดว่า ถ้าพื้นที่หน้าตัดกระบอกสูบเป็นสามคูณสิบกำลังลบสี่ ตารางเซนติเมตร อ่า ถุงทรายหนักถุงละห้านิวตัน น้ำหนักของลูกสูบบวกแป้นเนี่ยเป็นสี่นิวตัน ให้หาความดันบรรยากาศใช่ป่ะ อ่า ก็ตั้งเลยครับ ถุงทรายเนี่ย หนัก ถุงละห้านิวตัน เจ็ดถุงก็ต้องหนัก เจ็ดคูณห้านิวตันใช่ป่ะ แต่ว่าไอตัวเนี้ยเป็นหน่วยนิวตันใช่ป่ะ ยังไงก็ต้องทำให้เป็นหน่วย ความดันก่อนคือนิวตันต่อตารางเมตรใช่ป่ะ ต้องเอา area ไปหารคือสามคูณสิบกำลังลบสี่ ตารางเซนติเมตร ซึ่งถ้าพี่เขียนแบบนี้ถูกหรือผิดครับ ก็ผิดใช่ป่ะ เพราะว่าตารางเซนติเมตรไม่ได้ ต้องเปลี่ยนเป็นตารางเมตรก่อน อ่ะ เปลี่ยนยังไงล่ะ ก็ ถ้าตั้งใจเรียนก็น่าจะรู้แหละ ถ้าเปลี่ยนตารางเซนติเมตรเป็นตารางเมตรก็เอาสิบกำลังลบสี่ไปคูณใช่ป่ะ อ่า แต่ว่าเดี๋ยวพิสูจน์ให้ดูก็ได้ครับ จะได้ว่า อ่า สิบกำลัง หนึ่งเมตรเนี่ยครับ เป็นสิบกำลัง สองเซนติเมตรใช่ป่ะ คือหนึ่งร้อยเซนติเมตร แสดงว่า หนึ่งตารางเมตรเนี่ยครับ ก็เป็นสิบกำลังสองยกกำลังสองเท่ากับ สิบกำลังสี่ ตารางเซนติเมตร แสดงว่าหนึ่งตารางเมตรเท่ากับสิบกำลังสี่ตารางเซนติเมตร หนึ่งตารางเซนติเมตรครับ ก็ต้องเท่ากับ สิบกำลังลบสี่ตารางเมตรนั่นเอง นี่ก็คือที่มา อ่ะ ดังนั้นเรามาเริ่มทำกันได้แล้ว ความดันถุงทรายเจ็ดถุงครับ ความดันถุงทรายเจ็ดถุงคือห้าคูณเจ็ดนิวตันใช่ป่ะ หารด้วยสามคูณสิบกำลังลบสี่ คูณสิบกำลังลบสี่ ตารางเมตรใช่ไหมครับ อ่า ดังนั้นถูกแล้ว หาความดันบรรยากาศ และหา อ่ะ แล้วก็ความดันของแป้นไม้ใช่ป่ะ ซึ่งความดันลูกสูบแบบแป้นไม้เนี่ย คือ คือน้ำหนักของมันคือสี่นิวตัน ดังนั้นความดันของมันคือ สี่นิวตัน หารด้วย สามคูณสิบกำลังลบสี่ คูณสิบกำลังลบสี่ ตารางเมตรใช่ไหมครับ อ่า ถ้าได้แบบนี้แล้ว ถ้าเราต้องการความดันบรรยากาศเนี่ย จะเห็นได้ว่าข้อเนี่ยครับ มันไม่ใช่ข้อเปรียบเทียบใช่ไหม ข้อที่ใช้เปรียบเทียบ ดังนั้น เรา ดังนั้นถ้าเราใช้หน่วยแบบเนี้ย ไอความดันบรรยากาศของเราเนี่ย มันก็จะได้หน่วยนิวตันต่อตารางเมตรไง แต่ว่าถ้าเราใช้หน่วยข้างล่างเนี่ยครับ เป็นตารางเซนติเมตร ความดันบรรยากาศของเราก็จะเป็นนิวตันต่อตารางเซนติเมตร ซึ่งเราไม่ต้องการ เพราะว่าเราถ้าเราได้หน่วยเนี้ย เราต้องมาเปลี่ยนหน่วยอีกทีใช่ไหม เสียเวลา ใช้หน่วยนี้ดีกว่า ทำให้เป็นตารางเมตรไปซะเลย เพื่อจะได้หน่วยที่เราต้องการเลย โอเคป่ะ ก็ต่อไปครับก็ อ่า เจ็ดห้าสามสิบห้าใช่ป่ะ สามสิบห้าคูณสามคูณสิบกำลังลบแปด ย้ายสี่ หารด้วยสามคูณสิบกำลังลบแปดมาหารครับ ก็ได้สี่ลบด้วยสี่คูณสามคูณสิบกำลัง ลบแปด เท่ากับ ความดันบรรยากาศ ก็คิดเลขครับ ได้สามสิบเอ็ดส่วนด้วยสามคูณ สิบกำลังลบแปด อ่า สามคูณสิบกำลังลบแปด ก็ อ่ะก็ต่อเลยครับก็ อ่า คิดเลขครับได้ P บรรยากาศเท่ากับ เท่านี้ อ่าก็ สามครับตัดได้ประมาณสิบ ย้ายสิบกำลังลบลบแปดขึ้นไปครับก็ได้สิบกำลังเก้าเท่ากับความดันบรรยากาศก็ตอบสิบกำลังเก้าครับ แล้วนะครับก็ อาจจะงงนิดนึงทำไมความดันบรรยากาศเป็นสิบกำลังเก้านิวตันเลยซึ่งมันมากเหลือเกินมันไม่น่าจะถูกต้อง สงสัยพี่จดโจทย์มาผิดอ่ะคือ อ่ามันกำหนดเป็นตารางเซนติเมตรใช่ไหมพี่ว่าตารางเซนติเมตรเนี่ยน่าจะเป็นตารางเมตรมากกว่า อ่าถ้าเป็นตารางเมตรปุ๊บก็ไม่ต้องคูณสิบกำลังลบสี่ใช่ไหมครับ คำตอบที่ได้เนี่ย ก็จะเป็นสิบกำลัง ไอ้สิบกำลังลบแปดเนี่ยถ้าไม่คูณสิบกำลังลบสี่เนี่ย มันก็จะได้ประมาณสิบกำลังลบสี่ใช่ป่ะดังนั้นคำตอบมันควรจะเป็นความดันบรรยากาศครับ เท่ากับ สามสิบเอ็ดหารด้วย สามคูณสิบกำลังลบสี่แทนคือสาม สามสิบห้าคูณสามคูณสิบกำลังลบแปดเนี่ยถ้าเราไม่คูณสิบกำลังลบสี่ไปสองครั้งใช่ป่ะไอตัวนี้ก็เป็นสิบกำลังลบสี่ สิบกำลังลบสี่ ก็เป็นสิบกำลังลบสี่ใช่ป่ะครับ ก็ตัดกันได้ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์สาม คูณสิบกำลังห้านิวตันต่อตารางเมตรนั่นเอง คำตอบน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่าเพราะว่า มันใกล้เคียงกับค่าที่ถูกต้องมากกว่าเพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วครับว่าความดันบรรยากาศโดยทั่วไปมันประมาณ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง คูณสิบกำลังห้านิวตันต่อตารางเมตรใช่ป่ะ ถ้ามันเป็นสิบกำลังเก้าเลยมันก็เวอร์เกินไปเนอะมันไม่น่าจะใช่อ่าเดี๋ยวขอแก้โจทย์นิดนึงสรุปแล้วขอแก้โจทย์เป็นตารางเซนติเมตรไม่เอาครับเปลี่ยนเป็นตารางเมตรดีกว่าเพราะว่า ถ้าเป็นตารางเซนติเมตรตัวเลขมันไม่มีความเป็นไปได้เลยในความเป็นจริงอ่ะใช่ป่ะอ่าก็ ก็แก้โจทย์ครับก็จะตอบประมาณ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง คูณ อ่าต่อมา หนึ่งจุดศูนย์สาม คูณสิบกำลังห้านิวตันต่อตารางเมตรครับ